ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการปิดทอง กราบขอพรหลวงพ่อหิน หลวงพ่อโม ในงานทำบุญครบรอบ คล้ายวันมรณภาพปีที่ 63 ของหลวงพ่อโม ธรรมรักขิโต ณ วัดจันทนาราม หมู่ที่ 9 ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันจันทร์ที่ 29 และวันอังคารที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำและวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 10 มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน เริ่มงานคืนวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม
เคฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกพระเอกหมาทองคำคณะสอนรามน้ำเพชร
เชื่อคำพ่อสอน แม่สั่ง ความดีสรรสร้างรักษา คำพ่อแม่เหมือนแสงแข็งดังเสา จึงไม่ ซบเซา สร้างสาง
วันอังคารที่ 30 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงครูบูรพาจารย์ เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ งานในภาคกลางคืน สนุกสุดมันกับรำวงย้อนยุครถแห่ชัยนาท
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคม
ตลอดทั้งงานทางวัดได้จัดลานบุญลานกุศล มีดอกไม้ธูปเทียนทอง และวัตถุมงคลของทางวัดให้เช่าบูชา จองร้านค้าติดต่อคุณปิยะ โทร 0817437469 ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูสุวรรณปักสะทรเจ้าอาวาสวัดจันทนารามไวยาวัจกร คณะกรรมการวัด คณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อหินหลวงพ่อโม และชาวบ้านวัดจันทนารามทุกท่าน ร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาด ในวันจันทร์ที่ 29 และวันอังคารที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการปิดทอง กราบขอพรหลวงพ่อหิน หลวงพ่อโม ในงานทำบุญครบรอบ คล้ายวันมรณภาพปีที่ 63 ของหลวงพ่อโม ธรรมรักขิโต ณ วัดจันทนาราม หมู่ที่ 9 ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท
30 สิงหาเชิญเหล่าศิษย์มาบูชาร่วมบุญ วันทาเทิดทูนทำบุญถวายหลวงพ่อ วันมรณภาพก้มกราบสร้างบุญหนุนรอ สืบสานจัดงานสานต่อ เพื่อก่องานหลวงพ่อโม ชุมนุมเทวดาเชิญเทพเทวาลงมา สถิต บวงสรวงทั่วทิศพิธีศักดิ์สิทธิ์มากันอโค เป็นมิ่งมงคลสิทธิทุกแห่งหนกราบหลวง